ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย
ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ตาดีขึ้นก็ดีใจค่ะ อยู่บ้านก็ช่วยลูกทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างค่ะ
ตอนที่ตามันแดงและช้ำไปหมดทั้งตา ไปไหนมาไหนอายเขามากค่ะ ยิ่งเราทำงานที่ต้องเจอกับผู้คนตลอดเวลา เวลาที่ใครมองตา ก็รู้สึกประหม่าแต่ตอนนี้สบตาได้แล้วค่ะ
ขอบคุณ วีโว่ และดีคอนแทค 2 กล่องนี้นะคะ ใครที่เป็นอย่างดิฉันลองซื้อมาทานนะคะ ว่าดีแน่ๆค่ะ
พี่นกเลยทานดีคอนแทคไป2กล่อง อาการตาพร่ามัวเหล่านั้นลดลงมากค่ะ และสามารถทำงานตัดคลิปวิดีโอต่างๆ สนุกสนานกับคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้น ใครมีอาการเหมือนพี่นกนะคะ ลองทานดีคอนแทคดูค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ 82 เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ ค่ะ
มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้
ค่ะ
ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมาก ได้ดีมากๆเลยแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะน้ำตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค